โอเคพี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อน้องอุทัยอยู่ทางบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะเข้าไปทางบ้านเพิ่นพุ่นบ่พ้อบ่ครบเมื่อกี้นี่ <laughs> คือสิม่วนเนาะมาแต่ดองมีตู้เปิดพรบ่นาง
แม่น
นี่เงินไปซื้อกินน้ำส้มเด้อ
โดย
เพราะว่าเป็นห่วงคืออยากง่วงง่วง <laughs> เต้นหลายเมื่อยบ่
มากินนำเพิ่นหน่อยเดียวแล้วก็ออกมา
จำบ่ค่อยได้ขี่รถผ่านเมื่อกี้เนาะขี่รถสวนกันมากับสาวแก้วเพิ่นออกไปก่อนนะเมื่อกี้นี่เห็นอยู่บ่
เห็นเพิ่นออกไปหม้องใด
ออกไปก่อนอ้ายเมื่อกี้นี่แหละ
โดย
เพิ่นก็ถามอยู่อันนี้ก็ไปลิ่นทั้งบ้านทั้งเฮือนน้องก็พบ
โดย
ลมน้ำพอตานะ
โดย
ก็ยินดีน้ำทั้งเฮือนทั้งซานเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดเนาะ
โดย อันประมาณอีก5มื้อดีแล้วก็มาพร้อมกันเด้อ
โดยถ้ามีเวลาเนาะถ้าบ่ยาก
โดย
สิขึ้นเมื่อใดเอื้อยอันเนาะ
ก็ยังบ่รู้หามื้อดีแล้วค่อยขึ้น เพราะว่าเราก็ได้เฟซแต่ละคนก็บ่เบิดนะ
โดยเป็นจั่งใดก็ถ้ามีเวลาก็สิชักชวนเอาหมู่เอาพวกมานำถ้าฮู้มื้อฮู้วันเนาะก็
แม่น โดย
แจ้งลงทาง Facebook ก็ได้เป็นจั่งใดมื้อนี้ <laughs> ฝนตกแฮงบ่ล่ะคืนนี้
ก็บ่แรงปานใด ธรรมดาแต่ว่าลมอยากแรงหน่อยหนึ่ง
เอาหน้ากากออกให้เบิ่งดีกว่า <laughs> ซบแดงบ่
บ่
มีลมอยู่ติแต่เพราะว่าอ้ายเห็นน้ำอังในหนทางบ้านน้องนะ
แม่น โดย
เข้าไปเมื่อกี้นี่เห็นน้ำอังน้องอุทัยเพิ่นก็มาแต่ซอยดองพี่น้องเอ้ยก็ <laughs> สิเมื่อยๆแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นผู้หมู่คู่เพิ่นก็เนาะไปแต่เช้าพุ่นบ่
แม่นไปแต่5 โมง
ทั้งแม่ยายก็ไปคือกันเนาะ
แม่นเพิ่นไป6 โมง
ไปซอยเวียกคนในบ้านเฮานี่ล่ะวะ
โดย
จังซั่นก็อ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเด้อน้องล่ะ
โดย
เพราะว่าทั้งหมู่เจ้าก็มาเลย
สบายดี
โดยสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิได้มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวทางบ้านน้องอุทัยพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดก็ไปรับไปชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับเบิ่งรับชมทั้งบ้านหลังใหม่ของน้องอุทัยอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นเวลาโดนนานที่ว่าบ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ออกมาก็น้องเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็คือเห็นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ออกไปตลาดเพิ่นว่าเนาะขี่รถสวนกันอยู่สวนทางกันอยู่เนาะอันนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับเบิ่งรับชมทั้งบ้านทั้งเฮือนเพิ่นนั่นแหละถึงสิน้องอุทัยเพิ่นบ่อยู่ก็ได้เนาะโอ้โตมาบัดนี้ก็แปลกหูแปลกตาหลายพี่น้องเอ้ย แล้วเลยเนาะเฮือนเพิ่นนี่เนาะ
แล้วบ่แล้วนี่เนาะ
โดยเชิญแซ่บ
ยังบัดนี้
นั่นแหละ
ยังแต่ติดกระเบื้อง
เบื้อง
โอ้
สบายดี กินข้าวเที่ยง
กับบันไดเนาะ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
ตอนนี้ก็กินส้มเนาะ
บ้านเราไทยเพิ่น
สอง เฮ้ย
บันได
มันน้อย
มันก็ส้มอยู่บ่ม่วงๆนี่
บ่สม
ผสมม่วงมันบ่ได้กิน
เนาะ ก็พอดีกินสบายเนาะ อ๋อติดกระเบื้องมื้อนี้ฮะ โอ้แข็งไว้เนาะปูนเนาะ สีนี่ทาแล้วเรียบบ่ ไวเติบเนาะบ้านเพิ่นนี่ก็ได้ กระเบื้องนี่ปูได้จักมื้อเลยซ่าง
สองมื้อ
ก็ได้สองมื้อยังแต่เหลือเท่านี้บ่
มาแล้ว
โอ้สิแล้วแหละเนาะมื้อนี้นี่แล้วนะมื้อนี้เนาะ
บ่แล้ว
บ่แล้วบ่อย่าแนวเนาะ
นี่บ่แล้ว
โอ้ กระเบื้องนี่สีเดียวกันเบิดเลยบ่ทางในทางนอก โอ้เพิ่นกั้นห้องแบบนี้อีกเนาะ สีขาวเนาะกระเบื้องเพิ่น ทางบ้านน้องอุทัย ขาวก็คือมี เส้นดำนำ โอ้สายเนาะเปียกหมดเลยเนาะฝนตกแฮงบ่เมื่อคืนนี่ เออ วานนี่บ่ โอ้มาบัดนี้เนาะบ้านน้องอุทัยเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็ยังแต่ติดกระเบื้องพื้นปูพื้นแหละเนาะ ก็ ทางสร้างเพิ่นก็ คือสิแล้วอยู่มื้อนี้เพิ่นน่ะเนาะ บ่แล้วก็จักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็ยังแต่ยาแนวมัน สีสันเนาะ เขาเอิ้นสีหยังก่อบ้านเพิ่นนี่ สีเทาบ่สีหยังสีหยังสีเผือกบ่ สีหยังวะ ก็งามอยู่เนาะสีเนาะ
ข้างในสียังไม่ได้
สีบัวหึ
เฮ้ยสีบัวตัวตี้
สีหยังวะ ฮะ
ว่าที่ผ้านี่นะ
สีฟ้าอ่อน
ว่าทะเล
เนาะสีทะเลเนาะ
เนาะว่า อ๋อ
เขาว่าเอาสีทั้งนั้นเนาะทั้งนอกทั้งสีหุ่นใช่ปะ
สวยงามมากเนาะบ้านน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย สาวแก้วก็ยังบ่ฮู้จักฮอดสีมัน ว่าเป็นสีหยัง <laughs> ทางช่างก็ยังบอกว่าสีทะเลเพิ่นว่าสี
สร้างยัง บอกสีบ่ถือคือกัน
สีฟ้าอ่อน <laughs> สีม่วงสีเผือกนั่นแหละแม่นแล้ว ผู้ใดจักก็มิ่นมาบอกหน่อยเด้อสีมันทางในนี่พี่น้องเอ้ย สีภายในห้องนี่ <laughs> โอ้ อันนี้ก็ ฝนตกพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องอุทัย อ๋อ ประตูเฮาเฮ็ดหยังเด้นี่
มันนั่น มัน
สบายด
ล่มี
เฮ้อ
มันล่มวัน
มันล่ม
ไม่ต้องล่ม
โอ้
มัน บังตื้อจริงๆหมอ
ลมแห้งอยู่บ่เลย มันให้ก้นนะมันดินเปียกเนาะ
ก็ดิน
ฝนตกแห้งบ่ตู้วานนี่
แห้ง แห้งกันนาน
โดย น้องอุทัยเพิ่นออกไปตลาดบ่ไปข้างนอกบ่คือพบอยู่ในทาง
ไปนั่น
โอ้
งานดอง
งานดองเขาเลย ไปซอยงานดองเขา
ไปเที่ยวกัน
เออ ก็บ่เป็นหยังมาลบน้ำประตูนี่แหละมื้อนี้
เออ
เป็นได้ตู้เฮือนซานมื้อนี้ ขึ้นมื้อใดสิขึ้นอยู่เลย
ยังผู้
โอ้ ให้เพิ่นปูกระเบื้อง
เออ
พื้นแล้วก่อนเนาะ
พุ่นแล้ว เห็นแล้ว
จักอยู่บ่สีมันน่ะเฮาคือบ่จักสีเฮือนเจ้านี่สี
สีเทา
เทา
สีบุ้งสีม่วง
โอ้สีม่วง
สีม่วง
ภายในห้องสีม่วงภายในข้างนอกนี่เป็นสีเทาเนาะ
สีเทา
โอ้ดีใจนำเด้อตู้เด้อแล้วแหละบัดนี้เฮือนซานเนาะ
ดีใจ
ว่าสิมาหลิ้นนำน้องอุทัยเพิ่นนี่แหละว่า
เออ
ก็บ่ได้มาแต่โดนมาบัดนี้แล้วแหละเฮือนเนาะ แล้วแหละ
วันเดียวมาวันแล้วสั่งมา
อ๋อ
บ้านเดียวไปมา
บ่ได้มา
สั่ง
สร้างมามื้อนี้
ข้าบุญเห็นบุญ
เออ
บ้าน
มีบุญในบ้านเนาะ
บ้านเมือง
สร้างเฮานี่คนบ้านใดตุ
บ้านมั่ว
บ้านม่วง
มั่ว
บึงวะบึงวะโอ้บ้านบึงวะ
มั่วนี่
โอ้เอกลักษณ์ประตูนี่ก็พังยากนิดจักหน่อย เป็นสไตล์ของเพิ่นพี่น้อง
มันเบาเสียง
เสียงเว้าบ่ชัดเจนเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
มันเป็นน้ำขี้ยืด
โอ้
พอไปกินเหล้าก็ยา
เออ
เบียร์ก็ยังบุย
เป็นลักษณะแบบ คือเสียงคนเมาเหล้าเนาะแต่ว่าบ่แม่นเมาเหล้าพี่น้อง
เป็น โมเมนต์
เพราะว่าประตูเพิ่นเป็นน้ำหูคอเพิ่นเนาะแต่โดนแล้วเพิ่นว่า
มัน ก็
บ่แม่นว่ากินเหล้ากินเบียร์ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่
เพราะว่าเราเป็นคนปากแบบนี้แต่ใดมาเนาะ
บ่หากเป็นเนี่ย
โอ้
พี่กายพี่ก่อนเป็น
โดย
ที่นี่บาปอะไร
กินยาน้ำตัว
กินยายัง
ยังว่านี่แหละถามแพทย์ถามหมอเบิ่งเด้อ แล้วก็ขุด หลุมเนาะพี่น้อง
โอ้บ่รู้แล้ว
ขุดหลุมที่ว่าจะมุง น้ำไว้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่ซื่อๆผู้ใหญ่
แล้วว่ามันก้นแล้วว่านนี่ฝน
อยู่บ่เป็น
อยู่เป็น
โอ้
มันเห็นอยู่ได้
แม่ยายเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
ไปดองหมด
ไปดองไปซอยดอง
บ่อยู่จักคนเลย
บ่
โอ้มาบัดนี้ก็
แม่ยายอยู่คนเดียว
ซุ่มซื่นพี่น้องเอ้ย
อยู่เดียว
เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี่เนาะทางบ้านน้องอุทัยก็ โอ้กองทรายคือเหลือหลายแท้กองทราย
ฝนตกแฮงบ่ แฮง
ลมมันน้อยนี่
ลมพร้อม พ่อใหญ่ไปดี
เฮือนซานลาน
นี่
ไปอยู่ในเฮือนเลยบ่ได้ออกไส
แป้นเพิ่นนี่ก็
บ่
อ๋อ
ไอ้บางตัว
สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะสีสัน
บึ้นบึ้นบึ้นว่า
เจ้าบ่ญาติมันเอาเฮือนเจ้าไปบ่
บ่
อ๋อ
ภายในห้องก็คือเราส่องเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง
ด้านนั้นด้วยนะ
ญาติเฮือนตัวหลังเก้าไป
ทางสร้างเพิ่นก็
โอ้พ่อใหญ่
ไปได้ไหมเดี๋ยวคนยัง
บ่ได้มาเมื่อวานนี่ทางสร้างเพิ่นเนาะ
เออบ่ได้คนยัง
ไปได้ไหม
ทาง พ่อตาของน้องอุทัยเพิ่นเว้าก็ได้เนาะ หาก็มามื้อนี้ เพราะว่าสร้างเพิ่นไปบุญเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาสืบต่อกับ เวียกงานที่ยังคงค้างเนาะ สีกระเบื้องเนาะ มีแต่แนวจบๆงามๆพี่น้องเอ้ย ล้วนแต่เป็นสีสัน บานนี่ก็ทาสีใหม่บ่บาน คือขี่กกขี่เลื่อยปกติดแท้ อ๋อ กินข้าวเที่ยงกับยังช่างมื้อนี้ เออ แซ่บดอกกินลาบซี้นเนาะ อ๋อตอนนี้กำลัง สิใส่ลูกบิดประตูพี่น้องเอ้ย สิใส่กลอนเนาะ ทางสร้างเพิ่นกำลัง เจาะอยู่เนาะ สิใส่ลูกบิดน่ะบ่อ้าย อ๋อ
อ๋อเพิ่นหากะใส่บานประตูมื้อนี้บ่นี่แหละ
ใส่ เพิ่นสิใส่ลูกบิด บานเพิ่นติดแต่โดนแล้ว
มันนี่
มันนะมันแก่นนะ
มันแก่น ที่ว่าน่ะ
ดีกว่าไม้ตัวนั้นเนาะไม้นั่นมันไม้ดิบไม้อ่อน
มันริม
บ่ทน
มันงูยมันตื้น งู
แม่นแหละ
ตัวนี้ลุ่มเลย
ล่มเลยติ
กะทิตัวนี้ บ่ไปหาตัว
เออ เดี๋ยวเฮาสิย่อให้ฉันเจ้าสิพังบอกเขาเด้อ
บ่ได้ฟัง
บ่ได้พัง
มันแตกเบิ่งเนาะ
แทกเบิ่งก่อนติ
แตกเบิ่งที่
เอ อ
โยกไปได้มัน
โดย สำหรับมา ฮอดนี้แล้วก็ทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อตู้เด้อ
โอ้ดู
โดย ก็ บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งทาง บ้านน้องอุทัยเพิ่น ว่าไป
นี่ เลิกได้ทั้ง
น้องอุทัยเพิ่นก็ไป
ต้น
ซอยงานดองพี่น้อง
ต้นไป
ก็มาพ้อแต่ประตูเพิ่นกับสร้างนี่เนาะ ตอนนี้ก็ทั้งบรรณาก็ขอแสดงความขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้อง ทางบรรณานี่ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี